ในการเดินอากาศสภาพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สภาพอากาศร้าย เช่น หมอกหนา ลมกระโชก พายุฝนฟ้าคะนอง หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างฉับพลัน ล้วนเป็นภัยที่ส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของการบินและภารกิจ การได้รับข้อมูลข่าวอากาศที่แม่นยำและทันเวลาคือหัวใจของการวางแผนและการตัดสินใจที่ถูกต้อง แผนกข่าวอากาศกองปฏิบัติการฐานบิน สถานีการบินกองการบินทหารเรือ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สายวิทยาการของกรมอุทกศาสตร์ เป็นหน่วยงานหลักของกองทัพเรือ มีภารกิจด้านอุตุนิยมวิทยาการบินมาอย่างยาวนาน ให้ข้อมูลสภาพอากาศเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ และสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศ จากยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนำมาสู่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มการลงทุนเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ และก้าวผ่านอุตสาหกรรมยุคเก่าที่พึ่งพาแรงงานไปสู่อุตสาหกรรมสมัยใหม่ ที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีเมืองการบินที่มีสนามบินอุตภเปาเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาโครงการ จากมติครม.เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ได้มีมติอนุมัติหลักการโครงการพัฒนาสนามบินอุตภเปาและเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งหนึ่งในงานที่ภาครัฐต้องดำเนินการตามข้อ 13 คือการบริการด้านอุตุนิยมวิทยาการบิน จากนั้นเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กองทัพเรือเป็นผู้ให้บริการอุตุนิยมวิทยาการบินประจำสนามบินอู่ตะเภาตามที่คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเสนอ ทั้งนี้เพื่อปรับปรุงการให้บริการอุตุนิยมวิทยาการบินสนามบินอู่ตะเภาทางด้านบุคลากร เครื่องมือ และระบบการบริหารจัดการ เป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการเดินอากาศฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 และข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย รวมถึงการดำรงขีดความสามารถในการสนับสนุนข้อมูลในเชิงความมั่นคงและเชิงพาณิชย์ได้อย่างยั่งยืน กองทัพเรือโดยคณะกรรมการบริหารเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของกองทัพเรือเป็นหน่วยกำกับดูแล และกรมอุทกศาสตร์เป็นหน่วยรับผิดชอบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนระหว่างประเทศ หรือ ICAO โดยมีการดำเนินการพัฒนาโครงการดังกล่าวจำนวน 3 ด้านดังนี้ 1. การพัฒนากำลังพล ได้มีการสนับสนุนบุคลากรไปศึกษาอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในเชิงพาณิชย์มีคุณสมบัติเป็นไปตามมาตรฐานที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกำหนด 2. การพัฒนาเครื่องมือตรวจวัดและพยากรณ์อุตุนิยมวิทยาการบิน โดยกรมอุทกศาสตร์ได้ขออนุมัติกรอบวงเงินในการพัฒนาเครื่องมือ ซึ่งเป็นไปตามที่ครม.ได้เห็นชอบจำนวน 390 ล้านบาท โดยเริ่มจัดหาเครื่องมือตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบัน ได้พัฒนาและติดตั้งเครื่องมือสำหรับทางวิ่งที่ 1 ซึ่งดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สำหรับการพัฒนาการติดตั้งเครื่องมือสำหรับทางวิ่งที่ 2 นั้น แผนดำเนินโครงการ แผนเดิมคือปี 2566 ปัจจุบันได้มีการพิจารณาเรื่องระยะเวลาเป็นปี 2570 เนื่องจากในทางเทคนิคการติดตั้งเครื่องมืออุตุนิยมวิทยา จะต้องดำเนินการเมื่อสนามบินมีการก่อสร้างทางวิ่งไปแล้วไม่น้อยกว่า 50% 3. การพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพ การให้บริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการบิน โดยตัวชี้วัดที่สำคัญคือการได้รับใบรับรองการให้บริการและการมีระบบบริหารจัดการข้อมูลที่ดี จากภารกิจทางทหารสู่ความเป็นมาตรฐานในวันนี้ ตั้งแต่ปี 2563 กองทัพเรือเริ่มกระบวนการยื่นแจ้งความประสงค์การให้บริการอุตุนิยมวิทยาการบิน โดยจัดทำคู่มือการให้บริการอุตุนิยมวิทยาการบิน รับการตรวจสอบจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย พร้อมเดินหน้าพัฒนาในทุกด้าน จากก้าวแรก ตามมาด้วยข้อพบเห็นมากมายที่ต้องแก้ไข กรมอุทกศาสตร์ร่วมกับการท่าอากาศยานอุตภเปาและกองการบินทหารเรือ ร่วมดำเนินการด้วยการพัฒนาควบคู่กันไป ทั้งการจัดทำเอกสารการปฏิบัติงาน การอบรมความรู้ให้กับกำลังพล การส่งเสริมพัฒนาด้านบุคลากร ตลอดจนการประเมินสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษาอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่ผ่านการฝึกงานแล้วก่อนจะปฏิบัติงานจริง และมุ่งสู่การมีระบบบริหารจัดการคุณภาพที่มีมาตรฐาน ผลการดำเนินงานที่สำคัญคือ เมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2566 แผนกข่าวอากาศได้รับใบรับรองระบบบริหารจัดการคุณภาพระดับสากล ISO 9001:2015 และก้าวต่อมาคือการสามารถแก้ไขข้อพบเห็นข้อบกพร่องต่างๆ ที่เคยได้รับในการรับตรวจประเมินจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ทั้งหมด และในวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอู่ตะเภาและคณะผู้บริหารได้เข้ารับมอบใบรับรองการให้บริการการเดินอากาศด้านอุตุนิยมวิทยาการบิน จากผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย แสดงถึงอีกก้าวของความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค การดำเนินโครงการดังกล่าว เป็นการดำเนินการตามที่รัฐบาลมอบหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการบินให้กับหน่วยงานและประชาชน ซึ่งนับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาโครงการสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกให้มีมาตรฐานตามที่ ICAO กำหนด รวมทั้งมีศักยภาพที่จะรองรับงานด้านความมั่นคงและอุตสาหกรรมการบิน พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของโครงการ EEC ให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาและการลงทุน เป็นสนามบินหลักแห่งที่ 3 ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาล และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป